บทที่ 65 ครั้งหน้าค่อยมา นายจะเปลี่ยนจุดโดด สวี่เสาชิวประหลาดใจเล็กน้อยแต่ก็เข้าใจความหมายของอินซือเจียได้ทันที ในสนามแข่งขันมืออาชีพของเกม PUBG จุดโดดของแต่ละทีมโดยทั่วไปจะถูกกำหนดไว้แล้ว แต่ละทีมจะเลือกพื้นที่ที่คุ้นเคยที่สุดบนแผนที่เพื่อเก็บของ ข้อมูลนี้เผยแพร่ต่อสาธารณะผ่านวิดีโอการแข่งขัน และกลายเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับหัวหน้าทีมในการหาข้อมูลในสนาม แต่ก็มีการเปลี่ยนจุดโดดชั่วคราวเกิดขึ้นเช่นกัน เพราะมีพื้นที่ให้โดดจำกัดหากการปะทะที่จุดลงไม่สามารถเอาชนะได้ หรือเส้นทางบินอยู่ไกลเกินไปการเปลี่ยนจุดโดดก็เป็นเรื่องปกติ แต่การตัดสินใจเปลี่ยนจุดโดดก่อนที่เส้นทางบินบนแผนที่ยังไม่ปรากฏนั้น ถือว่าค่อนข้างไม่ธรรมดา ต้าสู้กำมือเตรียมพร้อม จะตีกันแล้วเหรอ อย่างน้อยก็น่าจะมี4ทีมโดดสนามบินนะ โอ้โห ฉันรู้สึกคึกคักขึ้นมาแล้ว คุ้นเคยกับสนามบินไหม อินซือเจียหันไปถามจี้เหวยดวงตาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม อัญประกาศคู่จุด คุ้นสิ จี้เหวยสงสัยว่าคนคนนี้กำลังหาเรื่องคุยเขาบีบจมูกตัวเองด้วยความขัดใจ เกมที่2ที่เขาได้พบกับอินซือเจียหลังจาก3ปีก็คือการเล่นที่สนามบิน ครั้งนั้นเขาต้องใช้ปืนสไนเปอร์ตามหาพระพุทธรูปองค์นี้อยู่นานแต่อินซือเจียกลับตั้งใจชวนเขาโดดสนามบินตั้งแต่ต้น และยังเยาะเย้ยว่าเขาจะทำได้ไหม เห็นหน้าจี้เหวยที่แก้มป่อง ทำหน้าบึ้ง เป็นซาลาเปาอินซือเจียก็เอ็นดูแล้วบีบแก้มเขา พร้อมกับอ่านความคิดของเขาได้ทะลุปรุโปร่ง ครั้งนั้นฉันไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่านายเป็นใครเลยอยากโดดสนามบินเพื่อลองเชิงดู พอนายเล่นได้ดีมากหลังจากนั้นฉันก็ไม่ได้พูดอะไรอีกแล้วไม่ใช่เหรอ แต่วันนั้นคุณก็ยังไม่ยอมรับคำขอเป็นเพื่อนของผม ความทรงจำไหลบ่าเหมือนน้ำที่เปิดเขื่อน จี้เหวยโกรธจัดถึงกับควบคุมตัวละครในเกมให้ชกหน้าอินซือเจีย เสียงนับถอยหลังการบินของเครื่องบินดังขึ้น ต้าสู้ขัดจังหวะพวกเขาด้วยน้ำเสียงเหน็บแนม ครั้งหน้าจะจีบกันปิดไมค์เพื่อนร่วมทีมหน่อยได้ไหม นี่ลี่ เห็นด้วย ไม่จีบแล้วเตรียมตัวตีกัน อินซือเจียดูเส้นทางบินแล้วปักจุดลงที่สนามบิน เกมนี้ใครตายก่อนมื้อเที่ยงวันพรุ่งนี้เลี้ยงข้าว เมื่อเครื่องบินเดินทางมาถึงระยะที่สั้นที่สุด ทั้งสี่คนก็กดปุ่มกระโดดร่มพร้อมกัน พุ่งลงสู่สนามบินด้วยความเร็วเต็มที่ จี้เหวยหมุนมุมกล้องมองไปรอบๆและเห็นคนมากมายแน่นขนาดในอากาศมากกว่าที่เคยเจอในการจับคู่ปกติเสียอีก ทำไมคนเยอะขนาดนี้ ต้าสู้หายใจเข้าลึกๆ นี่ไม่น่าจะแค่สี่ทีมแล้วนะ คนมาจากไหนเยอะแยะ อินซือเจียขมวดคิ้วมองกลุ่มคนรอบตัว ทีม TKL 2 ทีมกับ UGC ถ้ารวมเราด้วยก็ไม่น่าจะเยอะขนาดนี้ นี่ลี่ ทีมอื่นก็เปลี่ยนจุดโดดด้วยเหรอ อินซือเจีย ไม่แน่ใจต้าสู้คอยสังเกตข้อความสังหารด้วยเราไปยึดจุดก่อนทีม SOP ยังไม่รู้ว่าเราลงสนามบินใช้ประโยชน์จากข้อมูลนี้เพื่อจัดการพวกเขา จี้เหวยกด W เร่งความเร็วต่อเนื่องเมื่อความเร็วในการลงจอดถึงจุดสูงสุด เขาก็กดปุ่มเปิดร่มแล้วม้วนตัวลงบนหลังคาตึก C Building ตึกหลักลงสองคน คนที่อยู่ข้างๆเขาลงจอดช้ากว่าเขาเพียง1 วินาที ใน1 วินาทีนี้จี้เหวยได้หยิบปืนลูกซองบนพื้น แล้วยิงใส่ศัตรูที่เพิ่งลงจอดและยังจับทิศทางไม่ได้3 นัดติด AVG ขีดล่าง Unique ใช้ปืนลูกซอง S1897 ยิงล้ม DT ขีดล่างนินจา AVG ขีดล่าง Unique ใช้ปืนลูกซอง S1897 ยิงล้ม DT ขีดล่างโบร มีข้อความแจ้งเตือนเด้งแล้ว จี้เหวยเปลี่ยนกระสุนแล้วเก็บคน SOP รู้แล้วว่าเราเปลี่ยนจุดโดด ต้าสู้หมอบอยู่บนหอคอยแล้วรายงานตำแหน่ง หอควบคุมลงสองคนข้างล่าง Unique ยังมีอีกสองคนที่สถานีตำรวจหนึ่งคนตึกเคหนึ่งคนและมีคนจำนวนมากวิ่งไปทางเอ็นพอร์ตไม่รู้ทำไม อินซือเจียลงจอดและไม่ได้หยิบปืนในทันที เขาใช้หมัดต่อยสมาชิก DT ที่วิ่งผิดจังหวะจนตายจากนั้นก็หยิบปืน UMP9 ได้ที่สถานีตำรวจ สองคนที่ตึกหลักน่าจะเป็นคนของ SOP Unique รอฉันหน่อยฉันกำลังจะไป จี้เหวยตั้งใจฟังเสียงฝีเท้าข้างล่าง รอไม่ไหวแล้วพวกเขากำลังกระโดดหน้าต่าง พวกเขาจะหนี มีเสียงกระโดดข้ามขอบหน้าต่างจากชั้น2 SOP เห็นข้อความสังหารที่มุมขวาบนรู้แล้วว่า AVG เปลี่ยนมาลงสนามบินพวกเขาเลือกที่จะหนีโดยตรง นี่ลี่ใช้ปืนพกแลกเลือดกับศัตรู คนในตึกเคเลือดเหลือน้อยมากกำลังจะหนีเหมือนกันตลกสิ้นดี ต้าสู้รีบกระโดดลงจากหอคอย โทษหนีทำไมกัน ฉันยังไม่ได้ออกโรงเลยนะหมายความว่าไง ศัตรูที่กระโดดลงมาจากหน้าต่าง C Building โชคร้ายที่ปะทะกับอินซือเจียตรงๆพวกเขายังไม่ทันถึงพื้นก็ถูกเขายิงตายกลางอากาศ AVG ขีดล่างสอบใช้ปืนกลมือ UMP9 ยิงล้ม SOP ขีดล่างช็อต AVG ขีดล่างสอบใช้ปืนกลมือ UMP9 สังหาร SOP ขีดล่างช็อต อินซือเจียเป็น SOP จริงๆ ฉันยิงเบอร์2ของพวกเขาตายโดยปกติหัวหน้าทีมจะลงพร้อมกับคนนี้ จี้เหวยวิ่งไปที่ขอบดาดฟ้า อีกคนวิ่งไปทิศทางตรงกันข้ามเส้นทางนี้ จะไปเอารถ เขารีบหยิบปืน AKM ที่เพิ่งเก็บได้มายิงเป็นชุดกระสุนปลดล้อรถจี๊ปทั้งหมด รถพังหัวหน้าทีม SOP ที่ต้องการขับรถหนีหยุดเท้าลงด้วยความสิ้นหวัง ต้าสู้อุทาน หนีแล้วเหรอ ทำไมขี้ขลาดขนาดนี้ นี่ลี่ ยูนิคสอบคนที่ตึกเคกำลังไปทางพวกคุณแล้ว หลังจากจี้เหวยปลดล้อรถบนดาดฟ้าแล้ว เขาก็ไม่ปล่อยคนที่กำลังวิ่งหนีอยู่กลางทาง เขายิงหัวสมาชิก SOP ที่พยายามจะวิ่งกลับไปรวมกับเพื่อนร่วมทีมจนล้มลงกลางลานกว้าง ก่อนที่อีกฝ่ายจะทันเข้าประตู AVG ขีดล่างยูนิคใช้ปืนไรเฟิลจู่โจม AKM ยิงล้ม SOP ขีดล่างโซน เหลืออีกสองคน มี่ลี่ได้ปืนเวกเตอร์ที่ตึกเคตั้งป้อมดักทางไปหอคอยเมื่อฟังเสียงฝีเท้าได้อย่างแม่นยำ เขาก็แฟลชออกไปยิงการยิงแบบไม่เล็งที่แม่นยำทำให้คนที่กำลังจะวิ่งลงไปช่วยเพื่อนร่วมทีมที่หอคอยล้มลงทันที AVG ขีดล่างมิลลี่ใช้ปืนกลมือเวกเตอร์ยิงล้ม SOP ขีดล่างฟลังเกอร์ ต้าสู้ ฮีฮีฟลังเกอร์คนนี้แหละที่ใช้สไนเปอร์จงใจตัดกำลังคุณเมื่อวาน มี่ลี่แก้แค้นได้แล้ว เมื่อสมาชิก SOP คนสุดท้ายเตรียมจักรยานเพื่อหนี อินซือเจียก็มองเห็นเขาจาก C Building เขาเล็งปืนและยิงกราดนัดแรกทะลุเกราะนัดที่ 3 เล็งไปที่ศีรษะ AVG ขีดล่างสอบใช้ปืนกลมือ UMP9 สังหาร SOP ขีดล่างฮันเตอร์ กำจัดทีม ถึงตอนนี้ 4 คนเต็มทีมของ AVG ก็สามารถควบคุมสนามบินได้สำเร็จ ในขณะที่เกมที่ 2 เพิ่งเริ่มต้นได้ไม่ถึง 5 นาที เย้เย้เย้ต้าสู้รีบเปิดไมค์รวมแล้วตะโกนเป็นภาษาอังกฤษ shit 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 จี้เหวยตะลึง3 วินาที นั่นมัน shit อึนะ ต้าสู้ อะไรนะ ฉันพูดผิดเหรอ งั้นก็เสียหน้าหน่อยนะงั้นฉันยิงศพด้วยดีไหม จี้เหวยพาเขาไปที่ข้างศพหัวหน้าทีม SOP อย่าทำสิ่งที่พวกเราเองก็รู้สึกว่าไร้รสนิยมทำอย่างอื่นเถอะฉันจะสอน คุณเพิ่งสุ่มได้ท่าเต้นเกิร์ลกรุ๊ปมาเมื่อวานไม่ใช่เหรอ เต้นตรงนี้แหละ จริงด้วย ต้าสู้ตื่นเต้น นายเข้าใจฉันที่สุด วินาทีต่อมาเขาก็เปลี่ยนท่าเต้นทันทีแล้วเริ่มเต้นอย่างยั่วยวนบนศพของโซน เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งพูดนะ ท่าเต้นนี้มีเพลงในตัวด้วยนะเพราะจัง จี้เหวยและมี่ลี่ยืนอยู่ข้างๆเขาแล้วคลิกตาม สมาชิก3คนก็เริ่มหมุนตัวและส่ายสะโพกบนศพของโซน ต้าสู้เพื่อที่จะสุ่มได้ท่าเต้นนี้เขาได้เปลี่ยนไปใช้สกินโมเดลผู้หญิง รูปร่างที่ร้อนแรงบวกกับท่าเต้นที่ยั่วยวนทำให้ดูดีมาก แต่มิลี่และจี้เหวยที่ยืนอยู่ข้างๆกลับเป็นสกินผู้ชายผิวดำธรรมดา แถมยังไม่ได้ใส่เสื้ออีกด้วยชายฉกรรจ์2คนยืนเต้นท่ายั่วยวนที่นี่ภาพที่เห็นช่างแสบตาจริงๆ อินซือเจียยืนดูอยู่2 วินาทีรู้สึกไม่สบายตาอย่างมากเขาเลื่อนเมาส์ตั้งใจจะออกจากพื้นที่แห่งนี้ จี้เหวย มานี่สิ อินซือเจียถอนหายใจควบคุมสกินผิวดำของตัวเองกดตามท่าเต้น เต้นระบำเกิร์ลกรุ๊ปให้จบทั้งเพลงบนกล่องศพของ SOP เป็นเพื่อนพวกเขา ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเขาคงโกรธตายเลยใช่ไหม ต้าสู้กลั้นหัวเราะจนตัวสั่น เงินที่ฉันเสียไปคุ้มค่าจริงๆ สมาพันธ์ไม่ใช่จะให้เราช่วยโฆษณาสกินนี้เหรอ ใช้คลิปที่อัดไว้ส่งให้พวกเขาได้เลยไหม มี่ลี่ก็หัวเราะอยู่นาน นี่มันน่าโกรธยิ่งกว่ายิงศพอีก จี้เหวย ท่าเต้นนี้สวยจริงสวยจริงแต่แพงมากผมเสียดายเงินไม่กล้าซื้อเลยรอให้คุณสุ่มได้จะได้ขอลองใช้ อินซือเจียไม่เคยทำเรื่องแบบนี้มาก่อนในชีวิต เขาไอเบาๆด้วยความเขินอาย เรายังอยู่ในเขตปลอดภัยเกมนี้ UGC น่าจะเปลี่ยนจุดโดดแล้วไม่ได้ลงสนามบิน ต้าสู้ แล้วคนที่ฉันเห็นตอนต้นเกมไปไหนหมด หนีไปหมดแล้วเหรอ นี่ลี่ พวกคุณไม่รู้สึกว่าเกมนี้เล่นง่ายผิดปกติเหรอ ทำไม SOP 4 คนนี้เหมือนบอทเลย จี้เหวยใส่กล้อง4เท่าที่เพิ่งปล้นมาได้แล้วมองไปทางเอ็นพอร์ตไม่เห็นเสียงศัตรูเขาคิดอะไรบางอย่าง SOP ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะเปลี่ยนมาโดดสนามบินแบบกระทันหัน ดังนั้นการเล่นเมื่อลงจอดจึงแย่มาก และโดยพื้นฐานแล้วพวกเขาไม่ใช่ทีมที่เก่งด้านการดวลปืนอยู่แล้ว ใช่ อินซือเจียแบ่งระเบิดมือที่เพิ่งเก็บได้ให้จี้เหวย2ลูก แล้วพูดต่อจากเขา ข้อได้เปรียบของ SOP คือการบริหารจัดการพวกเขาไม่ค่อยปะทะตรงๆ UGC ถูกพวกเขาฆ่าในเกมที่แล้วน่าจะมี DT ช่วยเสริมด้วยได้อานิสงส์ไป เกมนี้ DT เปิดร่มไม่ดีลงช้ากว่ายูนิคเลยเสียผู้เล่นไป2คนตั้งแต่เริ่ม ที่เหลืออีก2คนก็หนีไป SOP เลยตกใจขนาดนี้ ต้าสู้ ให้ตายเถอะ งั้นถ้าเราเจอพวกเขาใน TGC เราก็เปลี่ยนจุดโดดไปเลยดีไหม จี้เหวยส่ายหัว ไม่ดีการที่วงมาลงสนามบินในการแข่งขันเป็นเรื่องที่หายากมาก โดดสนามบินแล้วต้องใช้การบริหารจัดการที่หนักมากไม่เหมาะกับพวกเราที่เป็นคนบ้าพลัง แต่การซ้อมแข่ง2เกมนี้วงกลับมาลงสนามบินทั้งคู่ทำให้ผมมีข้อสงสัย นี่ลี่เสริมอย่างเงียบๆจริงๆผมก็มีข้อสงสัยเหมือนกัน อินซือเจียหัวเราะอย่างเย็นชา ไม่เห็นต้องอายที่จะพูดเลยคนเยอะแยะที่ลงสนามบินในตอนเริ่ม พอลงจอดก็หนีไปหมดแล้วคาดว่าคงเป็นคู่ซ้อมที่ทาง SOP จัดหามาเองห้องกำหนดเองมีบั๊กที่วงจะถูกลากไปในบริเวณที่มีคนเยอะ ซึ่งพวกเขาก็ดักสำเร็จจริงๆ ต้าสู้เข้าใจในทันที ให้ตายเถอะ ว่าแล้วเชียวทำไมซ้อมแข่ง2เกมถึงได้วงสนามบินทั้งคู่ เจ้าเล่ห์ชะมัด ยังไงซะสนามบินก็ถูกเรายึดแล้ว แล้ววงก็น่าจะยังอยู่ที่นี่ จี้เหวยพูดอย่างพอใจ นี่ถือว่าคนรุ่นก่อนปลูกต้นไม้ให้คนรุ่นหลังได้ร่มเงา หรือเปล่า ความเป็นจริงก็เป็นเช่นนั้น AVG อยู่ในเขตปลอดภัยจนจบพวกเขาได้สัมผัสกับวงแห่งโชคชะตาอย่างแท้จริง และชนะการแข่งขันนี้ไปตามคาด สวี่เสาชิวเดินออกมาจากห้องสังเกตการอย่างร่าเริง โอ้โหเล่นได้ดีจริงดีจริง ต้าสู้แทบรอไม่ไหวที่จะตัดหัว SOP ในเกมที่3ต่อ ลองดูจุดโดดพวกเขาอยู่ไหนนะ ฉันลืม บอกให้ไปดูรีเพลย์ก็ไม่ยอมไปฟัง เกมหน้าพวกเขาอยู่ที่ ติ้งต่อง โทรศัพท์มือถือของสวี่เสาชิวได้รับอีเมลฉบับหนึ่ง เขาขมวดคิ้วแล้วเปิดดู หลังจากอ่านเนื้อหาจบสวี่เสาชิวก็หัวเราะออกมา โฮ่โฮ่ไม่ต้องเล่นลองดูแล้ว เขาเขย่าหน้าจอโทรศัพท์ให้ทุกคนดู นี่คืออีเมลข้ามประเทศที่เพิ่งได้รับ ผู้จัดการ SOP บอกว่าการที่เราเปลี่ยนจุดโดดกระทันหันในการซ้อมแข่งเป็นการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์ดังนั้นเกมที่ 3 จึงถูกยกเลิก AVG 4 คน ต้าสู้ไม่อยากจะเชื่อ หน้าหนาได้ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วการยิงศพถือว่าซื่อสัตย์มากหรือไง นี่ลี่เปิดรีเพลย์ของเกมเมื่อกี้แล้วบันทึกวิดีโอเต้น ช่างเถอะไม่เล่นก็ไม่เล่นยังไงสักคราวนี้พวกเขาก็คงจะโกรธมากพอแล้ว สวี่เสาชิวไม่ได้ใส่ใจกับการกระทำที่ได้ไม่คุ้มเสียนี้เพียงแต่กำชับว่าอย่าให้คลิปวิดีโอหลุดออกไปนะถึงแม้ฉันจะอยากซื้อพื้นที่โฆษณามากแค่ไหนก็ตามแต่เราตกลงว่าจะไม่เปิดเผยเนื้อหาการซ้อมแข่งเราต้องรักษาความซื่อสัตย์ ต้าสู้วางใจได้เราเอาไว้ดูให้สะใจกันเองเป็นการส่วนตัวเท่านั้น เกมสุดท้ายไม่มีใครตายก่อนหมายความว่ามื้อเที่ยงของวันรุ่งขึ้นไม่มีเจ้าภาพเลี้ยงแต่ถึงกระนั้นวันรุ่งขึ้นตอนเที่ยงจี้เหวยก็ยังสั่งกบผัดเผ็ดสไตล์เสฉวนชุดใหญ่มาอย่างใส่ใจ ตอนที่เขาไปรับอาหารที่ประตูทางเข้าก็บังเอิญเจอกับบาร์บีคิวที่มีที่อยู่เดียวกัน สวัสดีครับนี่มีบาร์บีคิวที่คุณอินสั่งไว้ด้วยไม่ทราบว่ามาพร้อมกับของคุณใช่ไหมครับ ถ้าใช่ผมจะได้ไม่ต้องโทรหาจี้เหวยรับถุงเก็บความร้อนจากคนส่งอาหารใช่ครับผมเอาเข้าไปด้วยเลยขอบคุณครับ กลับถึงฐานต้าสู้เห็นอาหารมากมายก็ส่งเสียงร้องด้วยความดีใจ เยี่ยมเลยเมื่อคืนฉันฝันว่าอยากกินกบผัดเผ็ดกับบาร์บีคิวพอดี ขอบคุณเป่าเป้าเมาเมาจี้เหวยจัดอาหารบนโต๊ะแล้วถามด้วยความสงสัยเป่าเป้าเมาเมาคืออะไรเหรอ ก็คือชื่อเล่นที่แฟนคลับ CP ใช้เรียกพวกคุณไงต้าสู้เข้ามาช่วยแกะกล่องหมายถึงพ่อแม่นั่นแหละเป็นวิธีเรียกที่น่ารัก จี้เหวยรู้สึกอายเล็กน้อยทำไมถึงเรียกแบบนั้นล่ะผมท้องไม่ได้สักหน่อย อินซือเจียเดินลงมาพร้อมโทรศัพท์มือถือนายรับมาแล้วเหรอฉันเห็นเขาแจ้งว่าส่งถึงที่แล้ว จี้เหวยเงยหน้าขึ้นกระซิบข้างหูอินซือเจียต้าสู้บอกว่าแฟนแฟนเรียกเราว่าพ่อแม่บ้าจริง อินซือเจียยิ้มแล้วมองเขาไม่ชอบเหรอก็ไม่ได้ไม่ชอบอจี้เหวยตกใจกับภาษาตรงไปตรงมาบนอินเทอร์เน็ตแค่รู้สึกเขินมากๆสวี่เสาชิวและมี่ลี่ยังไม่มาแต่ต้าสู้ขี้เกียจรอแล้วเขาเปิดถุงแล้วหยิบหมูสามชั้นมาย่างกินพวกคุณได้ข่าว Catfish TV ชื่ออดีตต้นสังกัดของจี้เหวยไหม อดีตต้นสังกัดมีข่าวเช้าจี้เหวยสนใจมากข่าวอะไรเหรอ ช่วงนี้พวกเขาโดนด่าหนักมากก่อนหน้านี้ไม่ใช่ดันวูฟจนสุดท้ายต้องเข้าคุกเหรอแพลตฟอร์มก็โดนฟ้องไปด้วยตอนหลังเห็นว่าข้อมูลไลฟ์สดของคุณดีก็เลยอยากจะทำซ้ำโดยปั้นสตรีมเมอร์นักซุ่มตัวแสบคนอื่นขึ้นมาแต่ก็ไม่มีใครเล่นได้เก่งเท่าคุณเลยกระแสก็เลยไม่ดีสตรีมเมอร์ดังๆในเว็บหลายคนก็กำลังจะยกเลิกสัญญาแล้ว ฉันก็ได้ยินเรื่องนี้มาเหมือนกันสวี่เสาชิวและมี่ลี่เดินเข้ามาพร้อมเครื่องดื่มตอนนี้ผู้ลงโฆษณาหลายรายก็ไม่ติดต่อพวกเขาแล้วมีข่าวลือในวงการว่าจีกวงทีวีอาจจะเข้าซื้อกิจการพวกเขา ว้าวมี่ลี่ตักข้าวเข้าปากอย่างไม่สะทกสะท้านสมควรแล้วก่อนหน้านี้ฉันก็ไม่พอใจที่พวกเขาแอบซื้อคอมเมนต์มาโจมตีคนอื่น สวี่เสาชิวใช่จริงๆฉันสามารถฟ้องพวกเขาเรื่องละเมิดชื่อเสียงได้นะเสียดายที่ฉันใจดีเกินไปเลยไม่เอาความดูเหมือนนะว่าการลงโทษที่ควรได้รับก็ต้องได้รับ จี้เหวยพยักหน้าเขาดื่มโค้กหนึ่งกระป๋องเพื่อแสดงความอาลัยต่อจุดจบของอดีตต้นสังกัด ว่าแต่สอวี่เสาชิวมองจี้เหวย ตุ๊กตาของที่ระลึกของคุณขายดีมาก รวมถึงตัวของซอฟด้วยหลังจากที่คุณเปิดเผยหน้ากากในออลสตาร์ยอดขายก็เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าทางสโมสรตัดสินใจเพิ่มเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งให้คุณอีก1จุด จี้เหวยมองสอวี่เสาชิวอย่างประหลาดใจ ผมยังคิดว่าชุดเทพซุ่มมันน่าเกลียดจะตายทำไมทุกคนถึงชอบขนาดนั้นล่ะ พูดอะไรนะสอวี่เสาชิวหยิบโทรศัพท์มือถือแล้วเปิดหน้ารีวิวจากผู้ซื้อยื่นให้จี้เหวยดู พวกเขาคงไม่ให้คุณใส่แค่ชุดเทพซุ่มหรอก จี้เหวยรับโทรศัพท์มาดูด้วยความงุนงง บนหน้าจอคือภาพถ่ายที่แฟนๆถ่ายตุ๊กตาตามสถานที่ต่างๆ ต้องยอมรับว่าแฟนๆถ่ายภาพเก่งจริงๆ การจัดองค์ประกอบภาพและฟิลเตอร์ดีกว่าภาพโฆษณาอย่างเป็นทางการมาก มีทั้งภาพถ่ายกับท้องฟ้าสีครามก้อนเมฆสีขาว ภาพถ่ายกับอาหารหลากหลายและสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังจี้เหวยรู้สึกเหมือนตัวเองได้เดินทางไปทั่วโลกพร้อมกับพวกเขา แต่ทั้งหมดนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญคือทำไมตุ๊กตาแต่ละตัวถึงใส่ชุดผู้หญิง จี้เหวยยื่นนิ้วที่สั่นเทาเลื่อนลงไปในหน้าภาพ ใบหน้าของเขาแดงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ชุดกะลาสีชุดเมดชุดโลลิต้า เสื้อผ้ากระโปรงทุกแบบในโลกได้บุกรุกเข้าสู่สมองของจี้เหวยด้วยวิธีการแปลกประหลาด รวมถึงอินซือเจียที่ดูอยู่ข้างๆเขาด้วย เสื้อผ้าแบบนี้ซื้อได้ที่ไหน แถมมาด้วยเหรอ อินซือเจียมองภาพถ่ายอย่างครุ่นคิด ทำไมของฉันถึงมีแค่ชุดเทพซุ่มล่ะ จะแถมได้ยังไง สอวี่เสาชิวดึงโทรศัพท์กลับมา เราขายตัวละ40หยวนถือว่าถูกมากแล้วไม่สามารถแถมเสื้อผ้าอื่นได้อีก พวกนี้คงเป็นสิ่งที่แฟนๆทำเองแหละฉันเห็นพวกเขารวมกลุ่มซื้อขายสิ่งเหล่านี้ในบอร์ดแฟนคลับบ่อยๆมีจำนวนจำกัดขายหมดก็หมดเลย อินซือเจียกระพริบตาแล้วถอนหายใจด้วยความเสียดายก็ได้ จี้เหวย นึกว่าบทสนทนานี้จะจบลงแค่นี้แต่ไม่กี่วันต่อมาจี้เหวยก็เห็นของแปลกๆชิ้นหนึ่งห้อยอยู่บนกระเป๋าอุปกรณ์เสริมของอินซือเจีย ที่ว่าแปลกเพราะจี้เหวยรู้สึกว่ามันคุ้นตาแต่รูปลักษณ์ภายนอกก็ไม่คุ้นตาขนาดนั้น อินซือเจียเหมือนจงใจจะให้เขาเห็นเขาสะพายกระเป๋าอุปกรณ์เสริมเดินขึ้นลงภายในบ้านจนในที่สุดจี้เหวยก็จับเขาได้ เขาดึงอีกฝ่ายมาที่ห้องของตัวเองใบหน้าแดงก่ำ อัญประกาศคู่จุดคุณเอาอะไรมาใส่ให้มัน สิ่งที่ห้อยอยู่บนกระเป๋าคือตุ๊กตาที่ระลึกของจี้เหวยนั่นเองแต่มันถูกสวมด้วยชุดเดรสหูแมวชุดกระโปรงฟูฟ่องลูกไม้สีเหลืองอ่อนพร้อมที่คาดผมหูแมวและมีหางเล็กๆด้านหลังห้อยแกว่งไปมาบนกระเป๋าอุปกรณ์เสริมของผู้ชายเมื่อรวมกับใบหน้าเย็นชาของอินซือเจียแล้วก็ดูขัดแย้งกันอย่างมาก อินซือเจียแตะหูแมวเบาๆแล้วยิ้มอย่างอ่อนโยนน่ารักไหม เพิ่งได้รับมาแต่ฉันถ่ายรูปไม่เก่งเลยต้องนำของจริงมาให้คุณดู จี้เหวยคอแข็งไม่รู้จะพูดอะไรที่ชิวไม่ได้บอกกว่าเสื้อผ้าพวกนี้หาซื้อไม่ได้เหรอ อินซือเจียเก็บมันเข้าไปในกระเป๋าอย่างหวงแหน แล้วพูดอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันส่งข้อความส่วนตัวไปหาแอร์คอเขานักเขียนคนนั้นโดยตรงเธอก็ตกลงขายให้ฉันทันทีจริงๆเธอยังจะส่งอย่างอื่นมาให้อีกแต่ฉันเอามาแค่ชุดนี้ จี้เหวย คุณใช้แอร์คอเขาไหนส่งข้อความไปหา อินซือเจียทำหน้าเหมือนต้องถามด้วยเหรอ ฉันมีแอร์คอเขาเดียว อย่างนั้นแล้วคนอื่นจะปฏิเสธได้ยังไงล่ะ จี้เหวยหลับตาลงแทบจะหมดสติไปตรงนั้น คืนนี้เขาคงไม่สามารถดูบอร์ดแฟนคลับได้แล้วไม่สามารถอ่านนิยายของนักเขียนได้แล้วเพราะคาดว่าเนื้อหาเรทคงจะเกลื่อนกลาดไปทั่ว อินซือเจียมองใบหน้าที่แดงก่ำของเขา ก็หัวเราะแล้วใช้นิ้วหัวแม่มือถูริมฝีปากของจี้เหวยเบาๆก่อนจะก้มลงจูบ การแข่งขันเวิลด์แชมเปี้ยนชิพใกล้เข้ามาทุกทีช่วงนี้พวกเขาถูกการฝึกซ้อมกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ไม่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันอย่างใกล้ชิดมานานแล้ว จี้เหวยซึ่งกำลังหัวร้อนจากตุ๊กตาหูแมวอยู่แล้วก็ถูกจู่โจมด้วยจูบกระทันหันทำให้เขารู้สึกมึนงงไปหมดไม่นานก็ต้องหยุดเพื่อหอบหายใจ อินซือเจียมองแก้มที่แดงระเรื่อของเขาและมือที่กำชายเสื้อแน่น แม้ว่าจะคบกันมานานแล้วแต่จี้เหวยก็ยังคงใสซื่อเขาจะรู้สึกเขินอายนานมากเพราะจูบเดียว ริมฝีปากของเขามีสีเต็มอิ่มไม่นานก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงดูเหมือนอ่อนโยนและแกล้งง่าย อินซือเจียรอจนอีกฝ่ายหายใจเสร็จก็ก้มลงจูบต่อเขาแนบปากเข้ากับริมฝีปากที่ชุ่มชื้นและแดงก่ำของจี้เหวยแล้วพูดพึมพำ ถ้าไม่อยากให้ฉันแขวนตุ๊กตาตัวนี้ครั้งหน้าก็ใส่ให้ฉันดูคนเดียว ครั้งหน้าจะเมื่อไหร่จี้เหวยไม่รู้และไม่กล้าถาม วันนี้ทั้งสองคนตื่นเช้าแม่บ้านที่กลับมาพักผ่อนก็กลับมาทำงานเห็นพวกเขาปรากฏตัวที่ห้องนั่งเล่นในเวลานี้ก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ตื่นเช้าขนาดนี้เลยเหรอคะเดี๋ยวป้าไปทำอาหารเช้าให้ทาน อินซือเจียผลักจี้เหวยไปทำให้เขาก่อนครับผมจะไปฟิตเนสสักพักแล้วค่อยกลับมากิน ช่างมีวินัยเสียจริงจี้เหวยหันไปมองเขาจะออกกำลังกายอีกนานไหมครับ อินซือเจียก่อนแข่งจะไม่ฝึกซ้อมหนักแล้วแค่วิ่งช้าๆ30 นาทีคุณมาไหม ฮ่าฮ่าไม่ครับจี้เหวยโบกมือยิ้มยิ้มผมวิ่งช้าๆ5 นาทีก็แทบไม่ไหวแล้วลาก่อน วันนี้แม่บ้านทำเกี๊ยวน้ำราดน้ำมันพริกโรยด้วยกุ้งแห้งรสชาติอร่อยสดชื่นจี้เหวยสามารถกินได้10 ลูกในคำเดียว อร่อยมากครับป้าเขาชูนิ้วโป้งให้ผู้หญิงที่กำลังยุ่งอยู่ในครัวช่วงที่ป้าไม่อยู่ผมคิดถึงรสชาตินี้จะแย่ อร่อยแล้วป้าจะทำบ่อยๆนะผู้หญิงตอบกลับด้วยรอยยิ้ม จี้เหวยกินอาหารเช้าอย่างมีความสุขโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่ข้างๆช่างสะดุดตาเขาอดไม่ได้ที่จะเปิดเวยป๋อดูบอร์ดแฟนคลับ บอร์ดแฟนคลับของ CP รสชาติสุดยอดคึกคักมากตั้งแต่เช้าส่วนใหญ่มาจากภาพหน้าจอแชทที่มีการรีทวีตกว่า 5,000 ครั้ง แอดหาเงินเลี้ยงลูกอย่างขยันขันแข็งพวกเราทุกคน ซอบเป็นคนมาสั่งซื้อชุดตุ๊กตาเองจริงๆนะคะ มีคลิปเป็นหลักฐานด้วยวิดีโอ ว่าแล้วเชียว จี้เหวยเบะปากแล้วเปิดวิดีโอเนื้อหาคือข้อความส่วนตัวที่อินซือเจียส่งมา @AVG สอบ สวัสดีครับชุดตุ๊กตา ลูกแมวน้อยเมียวเมียว ในหน้าหลักยังขายอยู่ไหมครับ เห็นว่าปิดรับแล้วแต่ผมชอบมากสามารถจ่ายเพิ่มได้ครับคุณตั้งราคาได้เลยขอบคุณครับ จี้เหวย พอได้แล้ว เขาอดทนกับความเขินอายเปิดส่วนคอมเมนต์มือหนึ่งปิดตาอีกมือหนึ่งแอบมองหน้าจอผ่านช่องว่างระหว่างนิ้ว โอ้ยยอยอฉันลากแถบความคืบหน้าดู3 รอบเป็นเจ้าตัวเองจริงๆ เป่าเป้าเมาเมาเล่นใหญ่มากเลย ฉันจะขำตายแล้วชอบมากแค่ไหนกันถึงได้ขนาดนี้ ซอบเปิดเผยมากไม่เปิดแอร์คอเขาสำรองเลยเหรอเนี่ย เสื้อผ้าเยอะแยะในหน้าหลักแต่เลือกชุดนี้เขาชอบหูแมวมากขนาดไหนกันนะ บางทีนักเขียนอาจจะพิจารณาทำชุดขนาดผู้ใหญ่ตามไซส์ Unique แล้วขายให้ผู้ชายคนนี้ก็ได้นะเขายอมซื้อแน่นอน คำถามคือไซส์ Unique คือเท่าไหร่ ส่งข้อความไปถามสอบสิเขาต้องรู้แน่นอนเพราะขนาดชุดหูแมวเขายังเล่นเลย แอดรสชาติสุดยอดอันดับหนึ่งนักเขียนขาหิวแล้วค่ะขอ fic cat ear play หน่อยค่ะหางต้องแบบที่คุณเข้าใจนะคะ แต่จี้เหวยคว่ำโทรศัพท์ลงบนโต๊ะหายใจเข้าลึกๆ ไซส์อะไรหางแบบไหนแม้แต่เจ้าตัวยังฟังไม่เข้าใจเลยเขาไม่สามารถให้กำเนิดลูกที่มีความคิดไม่บริสุทธิ์เช่นนี้ได้ ขณะที่เขากำลังโกรธอย่างทำอะไรไม่ถูกก็มีเสียงฝีเท้าจากด้านหลังแม่บ้านเดินออกมาจากห้องครัวถือโทรศัพท์ด้วยความกังวลสีหน้าลำบากใจ เสี่ยเหวยค่ะของที่ป้าสั่งไปเหมือนจะถึงประตูทางเข้าหมู่บ้านแล้วรปภ.ไม่ยอมให้เข้ามาแต่ป้ากำลังตุ๋นซุปอยู่ไปไหนไม่ได้ ไม่มีปัญหาครับป้าจี้เหวยเข้าใจทันทีเขายืนขึ้นแล้วพูดว่าผมไปเอามาให้ครับ แม่บ้านก็รู้สึกเกรงใจเธอถูมือที่ผ้ากันเปื้อนอย่างกระสับกระส่ายรบกวนเสี่ยเหวยแล้วป้ากังวลว่าซุปจะไม่คิดว่าพวกเขาจะมาส่งเร็วขนาดนี้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรพอดีผมก็อิ่มแล้วจี้เหวยตบพุงเบาๆยิ้มให้แม่บ้านแล้วหยิบโทรศัพท์ออกไป มาอยู่ที่นี่นานแล้วจี้เหวยคุ้นเคยกับเส้นทางจากประตูหมู่บ้านมายังฐาน AVG เป็นอย่างดีเขาพบของที่แม่บ้านสั่งไว้ที่ป้อมยามอย่างรวดเร็ว แม่บ้านสั่งอาหารทะเลสดมีกุ้งและปูที่ยังเต้นได้ตั้งใจจะทำอาหารทะเลอบเกลือให้พวกเขาในตอนเย็น เมื่อมาถึงครึ่งทางกุ้งเกือบกระโดดออกมาตัวหนึ่งจี้เหวยเลยต้องใช้มือทั้งสองข้างจับปากถุงไว้แล้วเดินกลับ ทันใดนั้นมีคนเรียกเขาจากด้านหลังสวัสดีค่ะไม่ทราบว่าคุณเป็นผู้อยู่อาศัยที่นี่หรือเปล่าคะ จี้เหวยหันกลับไปข้างหลังคือผู้หญิงที่มีออร่าดีมากผมของเธอถูกเกล้าเป็นมวยเรียบง่ายที่ด้านหลังเธอถือถุงผ้าเรียบๆอยู่ในมือเสียงของเธอไม่ดังไม่เบามีความสง่างามและสงบ ผู้หญิงยิ้มอย่างอ่อนโยนฉันไม่ได้พักอยู่ที่นี่ค่ะมาหาลูกชายแต่ไม่ได้มานานเลยหลงทางโทรหาเขาก็ไม่ติดด้วย เมื่อจี้เหวยได้ยินดังนั้นก็รู้สึกเหมือนมีชะตากรรมเดียวกันกับการเป็นคนหลงทาง ด้านนอกแดดจ้าอุณหภูมิค่อนข้างสูงจี้เหวยจึงพาผู้หญิงคนนั้นไปที่ร่มเงาริมถนนขณะเดินเขาก็ถามว่า ลูกชายคุณพักอยู่ตึกไหนเหรอครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะรู้จักไหมเพราะผมก็หลงทางที่นี่บ่อยๆคุ้นเคยแค่โซนที่ผมอยู่เท่านั้น ผู้หญิงยิ้มอยู่ตึก B101 คุณรู้ไหมว่าจะไปทางไหน จี้เหวยตกใจจนปากค้างตึก B101 นั่นมันฐาน AVG ไม่ใช่เหรอ ผมก็อยู่ B101 ครับเดี๋ยวผมพาคุณไปเอง ผู้หญิงก็ประหลาดใจเล็กน้อย บังเอิญจังคุณก็อยู่ที่นั่นด้วยเหรอ เธอเดินตามหลังชายหนุ่มเห็นว่าเขามีเหงื่อซึมออกมาเล็กน้อยเพราะโดนแดด เธอก็หยิบร่มกันแดดจากกระเป๋าแล้วกางออก การเคลื่อนไหวของเธออ่อนโยน จี้เหวยหันกลับไปเห็นแสงแดดส่องกระทบถุงผ้าที่ผู้หญิงคนนั้นถืออยู่ มีโลโก้ของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในพื้นที่ ผู้หญิงคนนั้นยิ้มให้เขาแล้วพูดว่า ถ้างั้นคุณรู้จักลูกชายของฉันไหมคะ เขาชื่ออินซือเจีย จากผู้แปลเป่าเป้าเมาเมาเป็นคำเรียกแสลงคู่จิ้นคล้ายๆแอร์ไดดอดีมาเมาแทนตัวอินซือเจียกับจี้เหวย